สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรอบที่ 6 นะครับผม รอบนี้เป็นทางฝั่งของ Vlandia นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Mount and Blade 2 Bannerlord นะครับ Mount and Blade II 2 Bannerlord เนาะ อ่ะรอบที่ 6 ครับรอบนี้ นะ จะมาดูซิว่า Vlandia เนี่ยเป็นเจ้าบ้านแล้วนะครับจะ ได้รับ คะแนนเพิ่มมาไหมจากตีไข่แตกได้ไหม สรุปคะแนนก่อนนะครับแบทเทเนียครับ9ครับเดี๋ยวเราผมไล่ไปอาร์เซไล2แบทเทเนีย9เอ็มพาย5คูไซ7สเตอร์เจีย2แล้วก็ Vlandia ยังไม่มีแต้มนะครับผมมาเดี๋ยวตัดไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว battle แบบเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมากมายนะก็ทดสอบเป็นการทดสอบอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ100นะครับ100อาดาบแรกก็ไปเจอทางฝั่งของ เดี๋ยว Vlandia ก่อน Vlandia tier 1ครับ Vlandia tier 1นะ แต่รอบนี้ผมจะให้เขา F6 ไปเขาสู้เองนี่ลองดูซิว่าจะชนะไหม นะสปริง นูนนะครับตอนเที่ยงเนาะ รอบแรกจะเจอทางฝั่งของอาร์เซไลครับ อาร์เซไลนะ100 100โอเคพร้อมแล้วลุยเลยครับ พร้อมแล้วลุยเลยครับ Vlandia พบอาร์เซไลครับ ดูซิเจ้าบ้านจะชนะไหมผมจะให้ F6 ไปเลยแล้วกัน
Footmen, follow your sergeants!
ผมสั่งแล้วนะ แล้วแต่มันนะ <laughs> มันจะตีเองมันนะ <laughs> มันลุ้นกันมันลุ้นกันใครเชียร์ทางฝั่ง Vlandia ก็ลุ้นๆไป <laughs> ไม่มีอะไรครับสนุกสนุกครับทำเล่นๆทำหัวไปเผื่อ ใครเครียดเพื่อความสนุกนะครับสนุกสนานความเพลิดเพลินอะไรว่าไปเนาะ ไว้ดูเล่นเฉยๆนี่แหละ อัปเดตนี้เป็นยังไงว่ายังไงอะไรประมาณนี้นะ ไป ลองตีเอง ปล่อยมันตีไหม ปะทะกันแล้วครับ เรายืนอยู่ไกลไปปะ ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเอา เอา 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 เฮ้ยสูสีว่ะ60 60 40 50 40 50 40ครับเอาวาเลนเดียน เฮ้ย วาเลนเดียจ๋าวิ่งหนีเจ้นเลย วาเลนเดียบอกอย่าให้กู tier 6นะมึง โอเคสรุป วาเลนเดีย เอาแต้มไปให้อาร์เซไลครับ เฮ้ยวาเลนเดียจ๋าเลย เดี๋ยวขึ้นแต้มนะครับผมให้ทางฝั่งของ อาร์เซไลเนี่ยจะเป็น3แต้มนะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ค่อยๆทำไป ผมก็ทำอะไรหาอะไรสนุกสนุกนี่แหละนะ <laughs> อะไรสนุกสนุกเล่นนะครับ นะ อาร์เซไล3อ่ะโอเค รอบต่อไปจะเป็นของ อาร์เซไลนะครับผมพบกับ พี่แบทของเรานะครับ พี่แบทเนี่ย101ดูสิเขาจะได้แต้มเพิ่มไหม <laughs> เขาจะได้แต้มเพิ่มไหมนะ โอเค
Footmen! Sergeants in charge!
โอเคผมใช้ F6 เลยนะ อันนี้ให้มันตีเองนะครับตีเอง F6 หรือ F1 F3 F1 F3 ในการชาร์จนะครับแต่ F6 มันก็จะลบของมันเองมันก็จะชาร์จปกตินั่นแหละครับ มันก็คล้ายๆกันแต่เพียงแค่แบบว่ามันสั่งการของมันเองนะครับ ในตัวนะแต่ว่าต้องมีแม่ทัพดีๆหน่อยแค่นั้นเอง อันนี้ทำเล่นๆครับแต่ tier หนึ่งของวาเลนเดียมันยังไม่ได้สักแต้มเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงมาแล้ว <laughs> ก็ให้มันลบเองไปนะครับ โอ้โหแดงเถือกเลยพี่แบทแม็กเอาเรื่องพี่แบท โอ้โห เวตเนียกินขาดว่ะเวตเนีย โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ เราไม่ไหวกันนะ70กว่าตัวนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถ้า70กว่าตัวนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ <laughs> แบตเทเนียครับ กินขาดแบตเทเนีย สุดยอดจริงๆ tier หนึ่งนะอันนี้เฉพาะ tier หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเพิ่มคะแนนให้แบตเทเนียเป็นตอนนี้ตีห่างไป10แต้มนะครับโอ้โหสุดจัด ไปที่นี่10ครับ Vlandia 0ครับ <laughs> อย่าไปหัวเราะเขาดิ <laughs> ก็ขำอยู่ดิ <laughs> เดี๋ยวขิบเลยกู <laughs> อ่ะต่อ <laughs> Vlandia เจอกับ Empire ครับ ต่อ Vlandia ว่าไง Vlandia เจอกับ Empire เอาวันนี้เอาหนึ่งนี้เอาคราวนี้จะชนะไหมเอาพร้อมแล้วลุยเลย F1
Soldier, follow your sergeants!
F6 ครับ มันจะหนีไปแทงมันไหมเฮ้ยสู้ดิ ไปแทงมันวะ อ๋อมันถอยทับเหรอมันจะแบบคล้ายๆกับตั้งรับ แต่มันจะตั้งรับอยู่ตรงไหนลองดูก่อน อันนี้เรากด F6 ให้มันนะ อ๋อ ได้ รอได้เราต้องรอตั้งทับมา <laughs> ตั้งรับจริงๆครับเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นผู้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ การโจมตีหรือ ลักษณะขวัญกำลังใจน้อยนะครับมันก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ก็จะรอพวกนั้นเข้ามา มันก็จะวิ่งอยู่เนี้ย <laughs> นี่ถ้าเป็น ใกล้ๆแมปเนี่ยมันก็คงอยู่นอกแมปอะประมาณนี้นะครับ มาแล้วมาแล้ว ระยะไม่ถึง100เมตรครับตอนนี้ระยะเข้ามาใกล้แล้วครับ80เมตรแล้ว80 70เข้ามาแล้วครับปะทะแล้วเริ่มปะทะแล้วครับเริ่มปะทะแล้วครับ แต่ก็ยังวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่กินพื้นที่อยู่กินพื้นที่อยู่ เอาดิเอาดิทางฝั่งนู้นกระจายนะครับกระจายจะล้อมแล้วจะล้อมแล้วปะทะแล้วครับ ปะทะแล้วครับเรียบร้อยครับ ปะทะแล้วลูกนี้แดงเถือกเลยครับ <laughs> เอ้ยฆ่าได้เยอะฆ่าได้เยอะ เอาอยู่60 60เอาอยู่ครับเอาอยู่60 60 50 60 50 60 40 50เอาละ40 50 30 50ครับ20 50 มันก็ยังแพ้อยู่ดีว่ะ <laughs> แพ้อีกแล้ว คราวนี้เอาคะแนนไปให้กับ Empire เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราจะลองอีกแบบหนึ่งก็คือเอาหัวหน้าทางฝั่งของ Vlandia มาใช้ดูดิ คราวนี้จะชนะไหม <laughs> โอเคลงคะแนน เอาคะแนนไปให้ทางฝั่งของ Empire เป็น 6 คะแนนนะครับผม ตีตื้นทางฝั่งของกูไซมานะครับผม โอเค นะ Empire 6 นะ Vlandia 0 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น รอบของคูไซนะครับผม Vlandia เจอกับคูไซนะครับผมอ่ะพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับ เปลี่ยนแม่ทัพใหม่เป็นแม่ทัพ Vlandia แล้วกันนะครับผมอ่ะ
Sergeants take command!
F6 ครับไปตาม ลูกน้องเลย ใครที่อยากตั้งหอกนะครับต้องเป็นหอกที่ไม่ใช่มีม้านะ ยืนอยู่เฉยๆแล้วกด X นะครับมันก็จะตั้งหอกถ้าม้าวิ่งมาก็เสียบชึกเข้าไปเลยนะ ถ้าอยากเสียบคนก็ อะไรมาตั้งนะถ้าอยากเสียบม้าก็หันล่างถ้าอยากเสียบคนก็หันขึ้นบนนะ เนี่ยมันจะหันลงล่างขึ้นบน เอาละครับเริ่มปะทะแล้วครับเริ่มปะทะแล้วเริ่มปะทะแล้ว อุ้ยทำไมแดงเถือกวะ วาเลนเดียของเรา ตาย วาเลนเดียกูตาย วาเลนเดีย เอา โอ้ย นี่จะเอาแต้มกับเขาไหมเนี่ยวาเลนเดียเนี่ย เฮ้ยวาเลนเดียบอกรอเที่ยง6ก่อนเถอะ โอ้ยยอม นี่ขนาดเปลี่ยนหัวหน้าเนี่ย นี่ขนาดเปลี่ยนหัวหน้าแล้วเนี่ย โอ้นี่ก็ได้ใจใหญ่เลย อ่ะโอเค คะแนน คูไซนะครับไปอยู่ที่8คะแนนนะครับผม8คะแนนเรียบร้อยนะครับผม โอเค รอบต่อไปรอบสุดท้ายของรอบที่6นะครับผมสเตอร์เจีย เจอกับวาเลเดียครับหรือวาเลเดียเป็นเจ้าบ้านนะครับเจอกับสเตอร์เจียนะ แพ้อีกเหมือนเดิมดูทรง <laughs> ไม่ต้องสืบ <laughs> ไม่ต้องสืบแพ้อีกเหมือนเดิม อ่ะรอบสุดท้ายครับของ tier 1ของ tier 1นะรอบที่6นะครับรอบสุดท้าย
Footmen, hear me! And follow your sergeants!
นะดูซิจะได้แต้มไหมวันนี้ วอลเลนเดีย <laughs> ยังไม่ได้สักแต้มเลยเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย จะได้ช่วงม้านะดูส่ง ช่วง tier 3 tier 2 tier 3ไปเนี่ยน่าจะได้แต้มอยู่ tier 1ไม่ได้แต้มกับเขาเลยเนี่ย นั่งอยู่หลบพุ่มไม้ได้ไหมเนี่ย นึกถึงสภาพลูกน้อง <laughs> คงไม่ไหว <laughs> เฮ้ยโดนลุมเฮ้ยมันลุมว่ะ เฮ้ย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 มีโอกาสชนะมีชนะชนะมาดิ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสชนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะชนะ เฮ้ย ชนะเว้ยชนะ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ ชนะแล้ววะ วาเลนเดียกู วาเลนเดียชนะเว้ย หนึ่งแต้ม วาเลนเดียชนะสเตอร์เจียนะครับ วาเลนเดียตีไข่แตกรอบสุดท้ายนะครับผม หนึ่งแต้มไอ้กับวาเลนเดียสลองชัยชนะชนะหนึ่งครั้ง โอ้วาเลนเดียชนะแล้วสุดยอด <laughs> มาสรุปผลกันครับผมอัสไล3แต้มนะครับผมแบทเทเนีย10แต้มนะครับ เอ็มพาย6แต้ม คูไซ8แต้มสเตอร์เจีย2แต้มวาเลนเดีย1แต้มครับ สรุปเนี่ยถ้าเราไล่เรียงเนี่ยอันดับ1นะครับคือแบทเทเนียนะครับผม
อันดับ 2
โอเคสนุกสนุกนะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะของ tier 1เนาะต่อไปเป็น tier 2นะครับ tier 2นี่จะมีอยู่2แบบ ก็คือ มีพลราบกับพลธนูนะ แล้ว เราจะใช้ ทหารราบก่อนนะครับพลธนูไว้ที่หลังพลธนูมันมีโอกาสชนะอยู่แล้วเพราะมันยืนไกล ถ้ามันยืนไกลมันยิงธนูมันก็ชนะแล้ว เราจะใช้แค่ทหารราบแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวส่วนเรื่องของธนูเนี่ยเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะโอเคสำหรับ รอบที่6รอบนี้นะครับผมขอพักไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกันนะครับ ครับ Mount and Blade 2 Bannerlord นะอันนี้เป็นแค่ tier 1นะครับเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับใครเชียร์ ทางฝั่งไหนใครชอบทางฝั่งไหนก็ไปจ้างเอาเองนะครับ <laughs> ไปจ้างเอาเองนะดูเอาเองนะ รอบไหนเป็นรอบไหนก็ดูเอาเองนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ A ถึง Z A ถึง Z ก็จะเป็นอัสไลก่อนอันดับแรกเนาะอัสไลเสร็จเนี่ย นะครับ อัสไลเสร็จแล้วก็มาทางฝั่งของแบทเทเนียนะผมไล่ตามนะแล้วก็ไปที่ Empire คูไซสเตอร์เจียแล้วก็วาเลเดียนะครับ มีทั้งหมด6รอบนะครับไปหาดูกันเอานะครับผมอ่ะ รอบนี้ก็นานหน่อยแล้วก็สนุกดี <laughs> ผมก็สนุกกับคลิปเลย <laughs> หัวเราะจนคลิปเลยเนี่ย <laughs> วาเลนเดีย โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่มารับชมเนาะ ก็สนุกกันไปตามๆกันรอบที่7จะเป็น tier 2นะครับดูซิวาเลนเดียจะมีแต้มไหมนะ <laughs> อย่าลืมติดตามนะครับผมบ๊ายบายครับผม เจอกันรอบหน้าครับผม